ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ โอ้ยเจ็บคออีกแล้วค่ะ เป็นหวัดค่ะหวัดแดด เมื่อวานนี่เนาะค่ะงานแล้วแล้ว รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเป็นเก็บเก็บคอเนาะค่ะมากินยา กินยาประมาณเอ่อเที่ยงไหมค่ะ คู่นอกเลยยาวจนค่ำเลยเนาะค่ะ รับจนค่ำอาจจะเป็นเพราะว่าเฮาบ่ได้พักผ่อนพร้อมเนาะเลยได้นอนนอนค่อนข้าง ยาวแล้วก็ <coughs> คือว่าล่ะค่ะคนเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะถ้ามันร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดจังซี่เนาะ เอ่อร่างกายแม่ครูก็จะรับบ่ค่อยได้เนาะค่ะตอนนี้ก็ เทิงๆอ่ะช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลยเลยเฮ็ดให้ สุขภาพของ อ่าแย่ลงจังซี่เนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อเอ่อสงกรานต์เนาะค่ะปีใหม่ไทยเฮาเนาะค่ะกะมื้อสุดท้ายแล้วเนาะค่ะก็อ่าให้ ลูกๆหลานๆเนาะค่ะเล่น เล่นระมัดระวังเนาะค่ะการเดินทางก็ระมัดระวังจักหน่อยเนาะค่ะ เอ่อ เวลากลับบ้านเนาะค่ะถ้าสงกรานต์เสร็จแล้วกลับบ้านก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยไปถึงที่จุดหมายเนาะค่ะ ค่ะกับ สงกรานต์นี้เนาะค่ะก็ให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาในครอบครัวเด้อค่ะ ค่ะเมื่อคืนนี้เฮาก็ได้เอาตัวเลขเนาะค่ะอาจจะเป็น เอาเอากับปูซาไปหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าก็คือรู้เนาะค่ะว่าแม่ครูติดภารกิจเรื่อง คุณตาอยู่เนาะค่ะงานศพ เสียงจะบ่ค่อยดีจักหน่อยเด้อค่ะ ส่วนเอ่อเลขของเอ่อ ปู่สกลนครเนาะค่ะก็ได้มาแล้วแล้วก็เอ่อเลข คุณตาเนาะค่ะเลขของคุณตาก็คือเลขหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะกับคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยเนาะค่ะอาจจะยาวจักหน่อย เลขหลักหน่วยหลักสิบข้างบนจะเป็นหลักหน่วยนะคะเอ่อหลักหน่วยจะมีหนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะเอ่อ คุณตาคุณตาบอกว่าหนึ่งกับเจ็ดนี่ จริงๆคุณตามาเอ่อสามารถมาคู่กันได้เลยเด้ค่ะ แม่ครู่ก็ดีใจอยู่ด้วยค่ะว่าเขามาคู่กันเนาะค่ะเพราะว่าของปู่ให้มาห้า เอ่อห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะห้าหนึ่งเจ็ด แม่ครู่ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้คุณตาคือให้ถึกใจแท้งวดนี้เนาะค่ะแล้วก็เลขหลักสิบก็จะมาศูนย์กับแปดเนาะค่ะเป็นอย่างคุณตาเพิ่นบอขีดเส้นใต้เนาะค่ะคุณตาบอกว่ามันเด่นเท่าๆกันเนาะค่ะ อย่างงวดเอ่องวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่ เอ่อ งวดที่แล้วมันออกเก้าเก้าเนาะค่ะของคุณตาของคุณตากะเข่าเนาะค่ะ คือคือท่านท่านบอกเนาะค่ะก็คือเอ่อ งวดที่แล้วเลขมันออก เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เก้าเจ็ดศูนย์กับเก้าเก้าเนาะค่ะคุณตาให้มาลักษณะนี้เนาะค่ะ หลักสิบเนาะค่ะเลข เลขเก้าเนาะค่ะเลขเก้าขอมาทั้งเอ่อหลักหน่วยและก็หลักสิบเนาะค่ะของคุณตางวดที่แล้วเนาะ งวดนี้กับเอ่อของคุณตาเนาะค่ะของคุณตาก็จะเป็นหนึ่งกับเจ็ดแล้วก็ศูนย์กับแปดเนาะค่ะ ค่ะอันนี้คือของคุณตาเซียนหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะเอ่อคุณตา เพิ่นจะบอกเข้าอยู่เสมอว่า เลขของเพิ่นจะบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะถ้า แต่ถามว่าพลาดบ่ก็มีพลาดอยู่ค่ะก็จะเป็น ปีหนึ่งน่าจะมีประมาณสามถึงสี่ครั้งเนาะค่ะเพิ่นบอกเนาะค่ะ เอ่องวดนี้เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจคือจังหวัดบางหันดีเนาะค่ะงวดบางหันนี่เอ่อที่ที่เพิ่นเพิ่นก็บอกเนาะค่ะว่าให้ระมัดระวังสองเนาะค่ะงวดก่อนปุ่นระมัดระวังสองเพราะว่าสองมันชนทั้งดับทั้งเด่นเนาะค่ะก็เลย คุณตาบ่ค่อยมั่นใจแต่ว่า เอ่องวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นว่าถ้าเก่าบ่มาเพิ่นจะให้เศร้าให้เลยเนาะค่ะมันก็เข้ามาทั้งทางเอ่อเป็นทั้งล่างและบนแล้วก็เป็นหลักหน่วยพร้อมหลักสิบพร้อมเนาะค่ะงวดนี้ก็จะเป็นหนึ่งกับเจ็ดเด่นที่เด่นที่เจ็ดเนาะค่ะศูนย์กับแปด เด่นเท่ากันเนาะค่ะ เมื่อนี้แม่ครู่จะขึ้นการบ้านพร้อมเนาะค่ะแล้วก็ขึ้นของปู่สกลพร้อมเนาะค่ะ ต่อไปเนาะค่ะแม่ครู่แจ้งข่าวสำหรับเซียนสิบสองราศีเนาะค่ะปกติแล้วแม่ครู่จะ เอาเซียนแต่ละเซียนเนาะค่ะถ้าถ้าสมมติว่าให้ช่องเฮาแล้ว แม่ครู่จะบ่ค่อยบ่ค่อย เอาไปช่องอื่นจังซี่เนาะค่ะเพราะฉะนั้น ต่อไปเนาะค่ะถ้าถ้าเกิดใครอาจจะติดตามเซียนสิบสองราศีเนาะค่ะแม่ครู่กะ คงจะบ่มีเนาะค่ะก็คงจะเอาแต่ปู่สกลนคร แล้วก็ของคุณตาเนาะค่ะแล้วก็ จะเป็นเลขลับวงในของ พญานาคเนาะค่ะก็คือเลขสายนาคเนาะค่ะ แล้วก็ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นได้โทรมาว่า ของเพิ่นน่ะค่ะ จะเข้าอยู่เสมอ แต่เพิ่นให้เอ่อ ให้ YouTube ช่องเดียวก็คืออยู่ อยู่อยู่จังหวัดอะไรนะท่านบอก น่าจะเป็นพวกเอ่อ พวกศรีสะเกษอีหยังประมาณนี้อะค่ะเป็น YouTube ช่องเดียวที่เพิ่นให้เนาะค่ะแล้วผมก็ไม่ได้ให้ คนอื่นแต่เลขของผม จะให้เฉพาะวันเลขออก เนาะค่ะเพราะว่าเอ่อเลขออกประมาณ สักประมาณสี่โมงห้าโมงเพิ่นถึงจะให้เนาะค่ะวันเลขออกเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าแม่ครูค่ะแม่ครูบ่บ่สามารถที่จะ เอ่อเฮ็ดคลิปท่านแม่ครูก็เอาลงกลุ่มได้จังซี่เดี๋ยวผมจะให้เด้อ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าผมบอกว่าให้ก็คือให้ถ้าว่าบ่ให้ผู้อื่นแล้วผมก็บ่ให้ผู้อื่นจังซี่เนาะค่ะกะเอ่อแม่ครูก็ขอแจ้งข่าวว่าต่อไปเซียนสิบสองราศีทางเราจะไม่ขอลงทางช่องเนาะค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณเอ่อเซียนสิบสองราศีด้วยนะคะเอ่อไม่ไม่ได้มีอะไรนะคะบ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าบ่ได้เอ่อมีปัญหาอันใด เอ่อเลยเนาะค่ะแต่ ทางทางแม่ครูจะเป็นเน้นเน้นที่ ที่แบบว่า หลายๆช่องอย่างเงี้ยเนาะมันมัน เอ่อสำหรับแม่ครูแม่ครูมองว่า ดูช่องไหนก็ได้จังเสียเนาะค่ะแต่ว่าค่ะค่ะเป็น ถ้าจะติดตามจริงๆหรือว่าจะนี่จริงๆคือจังปู่สกลนครจังเสียเนาะค่ะ ท่านก็จะให้แต่แม่ครูเอ่อมาเนาะค่ะเฮาก็ทำกับปู่สกลนครนี่ค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะค่ะทั้งได้และก็บ่ได้ เนาะค่ะก็คือเอ่อก็จะจะเป็นจังสี่เนาะค่ะท่านก็จะให้เราไม่ว่าจะเข้าสามตัวสองตัวไม่เข้าหรือจะหลุดอย่างเงี้ยท่านก็จะให้แต่ ของเราเนาะค่ะ คลิปนี้จะยาวจักหน่อยเนาะค่ะจริงๆแม่ครูว่าจะไลฟ์สดซ้ำเนาะค่ะ เอ่อพรุ่งนี้เนาะค่ะก็จะไลฟ์สดอยู่เนาะค่ะของปู่เนาะค่ะของปู่ดำเราเนาะค่ะก็มีห้ามีหนึ่งเนาะค่ะมีหกมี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 สองเนาะค่ะ มีเจ็ดมี มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดเนาะค่ะกะวงกลมให้เนาะค่ะหกเจ็ดศูนย์สามเนาะค่ะเน้นที่ศูนย์สามแล้วก็เอ่อหนึ่งห้าเจ็ดปกติปูจะมีหมองนี้ให้เนาะค่ะแต่ว่างวดนี้บ่มีเด้อ งวดนี้จะบ่มีเดี๋ยวเราจะมามึงอีกรอบนึงเนาะค่ะว่าปูจะให้ว่าเป็นครั้งแรกเด้อค่ะเป็นครั้งแรกแต่เมื่อคืนนี้เราสอบถามแล้วปูเพิ่นบ่ให้นะคะปูเพิ่นบ่ให้ก็ดีเด้อค่ะแล้วเราจะบ่ได้วิ่นหลายคู่เนาะค่ะมันก็จะมีแค่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็เอ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเอ่อหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะเพิ่นว่าค่ะมันจะเป็นไปได้อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งหกเด้อเพิ่นว่าตัวที่ปูให้นี่ละเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเน้นที่ศูนย์สามเนาะอันนี้คือของเอ่อปู่ดำเราเนาะค่ะ เรามาดูของปู่สกลนครเนาะค่ะปู่สกลนครเน้นที่ หนึ่งหก เอ่อหกหนึ่งเนาะค่ะเน้นที่หกหนึ่งเนาะค่ะเลขล่างเน้นที่สิบสี่เนาะค่ะมีสิบสี่ของเพิ่นเนาะค่ะ เลขเลขบนเนาะค่ะเลขบนจะเน้นอยู่สิบแปดกับ หกหนึ่งเนาะค่ะเลขของปูสกลนครเน้นอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเพิ่นให้มาศูนย์หนึ่งแปดเนาะค่ะ หกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหก แปดหกสามแปดหกหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นให้มาเนาะ กะจะเน้นๆก็คือ อ ศูนย์แปดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็แปดหกหนึ่งที่เพิ่นให้เฮาเนาะค่ะ สำหรับเสียสกลนครเนาะค่ะ เพิ่นจะเอาเลขลับวงในให้เฮามือมือเลขออกเม็ดเดียวคู่เดียวเนาะค่ะเม็ดเดียวคู่เดียวเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขสามตัวหรือสองตัวจะให้ประมาณหาโมงเช้าเนาะค่ะกะรอคอยของปูสกลนครอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ของปูนาโคโอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอ่อ พูดผิดพูดถูกเนาะค่ะกับบ่บ่สบาย คือจังเห็นได้ยินเสียงไงล่ะค่ะ เก้าเจ็ดสอง สามศูนย์อันนี้จะส้นกันเนาะค่ะส้นกับกระปู ปูดำอยู่นะคะพุ่มโบสถ์นะคะและอีกตัวหนึ่งก็คือสามหกหกสามอันนี้จะส้นกันกับปูสกลนครเนาะค่ะพุ่มโบสถ์ท่านจะเน้นที่หกสามเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ จะมีทั้งธกสและออมสินเนาะค่ะปกติแล้วเลขโบสถ์ของเราจะชอบไปออกออมสินแล้วก็ธกสเนาะค่ะถ้าผู้ใดมากก็สามารถเอาไปจัดได้เนาะค่ะแต่อย่าลืมตัดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้คือของเอ่อ ภูมิโบสถ์เนาะค่ะ ไปต่อเลยค่ะ <coughs> เฮาเฮาเอา การบ้าน นี่ก่อนนะคะเนาะ การบ้านเนาะค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดแม่ครูจะเน้นที่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกเนาะค่ะจะเน้นที่หนึ่งห้าและหนึ่งหก สองห้า สองเจ็ด สองเก้าเน้นที่สองเก้านะคะสามห้า สามเก้า สามแปดเน้นที่สามห้าและสามแปด ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้าเน้นที่ห้าเจ็ดนะคะหกเจ็ด หนึ่งสี่ หกสี่เน้นที่หนึ่งสี่และก็หกสี่นะคะแต่ทุกคนอย่าลืมเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะแล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือแม่ครูไม่ได้เอาลงทาง เลขเลขสองตัวนะคะ ถ้าไม่ทันนะคะเพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวก็พยายามแคปเอานะคะ ค่ะเลขการบ้านเนาะค่ะเลขการบ้านแม่ครูให้เลขสามตัวก็คือเอ่อประมาณหกหางเนาะค่ะมีห้าหกสี่เก้าเจ็ดสองห้าหนึ่งเจ็ดห้าแปดสามแปดหกสามห้าสองหกเนาะค่ะจะเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยเด้อค่ะค่ะ อันนี้คือการบ้านของแม่ครูนะคะมื้ออื่นแม่ครูก็จะไลฟ์สดให้เนาะค่ะแม่ครูก็จะไลฟ์สดให้เอ่อสำหรับคนที่เอ่อโทรสอบถามมาแม่ครูจะเปิดดวงวันไหนเนาะค่ะเอ่อทุกปีเนาะค่ะพุธแรกของเดือนหกเนาะค่ะทุกปีเลยเนาะค่ะเฮาจะมีการขอบคู่ใหญ่หรือไหว้ปู่ใหญ่ในวันที่ยี่สิบห้า เอ่อยี่สิบห้าเป็นเอ่อเป็นแห่เนาะค่ะยี่สิบหกนี่เฮาจะเป็นไหว้ปู่ดำเอ่อแล้วก็ไหว้เอ่อ ไหว้ครูเนาะค่ะขอบครูเนาะค่ะเชิญลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะมาร่วมงานได้ในวันที่ยี่สิบหกที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ อำเภอโนนศิลาเนาะค่ะอำเภอโนนศิลา ตำบลสหัสขันธ์อำเภอโนนศิลาเพิ่นมันอำเภอ อันเริ่มเริ่มสิจำอำเภอของมาได้อะเด้ค่ะ <laughs> ตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์เนาะค่ะเพราะว่ามานานเนาะค่ะมานาน กะอยู่ที่บ้านโนนศิลาเนาะค่ะก็สามารถเข้าไปร่วมงานได้เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ของแม่ครูหรือว่าลูกศิษย์ลูกหา ในวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะจะมีการขอบคู่ไหว้ปู่ใหญ่เนาะค่ะใครจะร่วมเปิดดวงเนาะค่ะก็สามารถเชิญ ได้เนาะค่ะ บ้านโนนศิลาเนาะค่ะ อำเภอสหัสขันธ์เนาะค่ะตำบลโนนศิลาเนาะค่ะสิจำบ่ได้แล้วบ่ไปดูหลาย ค่ะก็เชิญชวนเด้อค่ะแล้วก็ จะมีแหล่งท่องเที่ยวคือโบสถ์กลางน้ำเนาะค่ะตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็ สามารถไป เที่ยวเมืองใดเนาะค่ะสวยงามมากๆเนาะค่ะ ก็เป็นมรดกโลกแล้วเนาะค่ะก็เชิญชวนทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะไป เที่ยวได้เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ วันน่าน่าจะเอ่อมื้ออื่นนี่ก็คงยังยังบ่ทันได้เริ่มเนาะค่ะอาจจะเป็น เอ่อช่างอาจจะเหนื่อยอยู่เนาะค่ะอาจจะเป็นสักประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบแปดเนาะค่ะเฮาก็จะเริ่มเอ่อ <coughs> ทำการสร้างปู่ดำปู่ขาวเลยเนาะค่ะในประมาณวันที่สิบแปดเนาะค่ะจังใดก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเอ่อ ม่วนในวันสงกรานต์เนาะค่ะคือเอ่อมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะค่ะแต่ การที่เฮาม่วนก็ระมัดระวังเนาะค่ะเรื่องรถเรื่องลากเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเนาะค่ะก็ขอให้ลูกๆหลานๆเล่นด้วยความสนุกสนานอย่าเกินเลยเด้อค่ะค่ะคลิปนี้แม่ครูขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ